สามสิบเอ็ด ลงมือทำในสิ่งที่ต้องทำ ถึงแม้ไม่ได้รู้สึกอยากทำ สิ่งนี้เรียกว่าวินัย คริสเตียโน โรนัลโด สามสิบสอง การมีความรู้เพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่พอ เราต้องรู้จักนำมันออกมาใช้ และการมีความตั้งใจอย่างเดียวนั้นยังน้อยไป เราต้องรู้จักลงมือทำ ลีโอนาร์โด ดาวินชี สามสิบสาม ไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับการมองดูคนอื่นกำลังทำสิ่งที่คุณเคยพูดว่าทำไม่ได้ แซม อีวิง สามสิบสี่ อย่ามัวแต่อายในสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป แต่จงเรียนรู้จากมัน ริชาร์ด แบรนสัน สามสิบห้า คนที่มองโลกในแง่ร้ายจะเห็นอุปสรรคอยู่ในทุกๆโอกาส ส่วนคนที่มองโลกในแง่ดีจะเห็นโอกาสอยู่ในทุกๆอุปสรรค วินสตัน เซอร์ชิล สามสิบหก ถ้าคุณหัวเราะฉันเพราะฉันประหลาด ฉันก็จะหัวเราะคุณที่คุณไม่มีอะไรต่างจากคนอื่นเลย เลดี้กากา สามสิบเจ็ด ศรัทธาคือการที่คุณเริ่มก้าวขึ้นบันไดขั้นแรก ถึงแม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็นบันไดทุกขั้นก็ตาม มาร์ติน ลูเทอร์ คิง สามสิบแปด อย่าไปภาวนาขอให้ชีวิตมีแต่ความเรียบง่าย แต่ให้ภาวนาขอความเข้มแข็ง เพื่อทำให้ชีวิตสามารถอดทนต่อความยากลำบาก บรูซลี สามสิบเก้า บ่อยครั้งที่จินตนาการนำไปสู่โลกที่ไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าเราปราศจากจินตนาการ เราก็จะไม่ได้ไปที่ไหนเลย คาร์ล ซาแกน สี่สิบ จงใช้เวลาคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เมื่อเวลาปฏิบัติการมาถึง จงลงมือทำอย่างเด็ดเดี่ยว แอนดรูว์ แจ็กสัน สี่สิบเอ็ด ก่อนที่คุณจะพยายามสู่จุดสูงสุดของวิทยาศาสตร์ คุณจะต้องเรียนรู้พื้นฐานของมันก่อน อีวาน เปโตรวิช ปาฟลอฟ สี่สิบสอง ถ้าไม่ลงมือทำ อะไรก็เป็นไปไม่ได้ แจ็ค หม่า สี่สิบสาม ความสำเร็จเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาจากผลของการทำงาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลว โซอิชิโร่ ฮอนดะ สี่สิบสี่ จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะไปไม่ถึง คุณก็ยังได้อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว เลส บราวน์ สี่สิบห้า สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การที่เราตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไปและตกลงมา แต่กลับเป็นการที่เราตั้งเป้าหมายไว้ต่ำเกินไปและทำได้สำเร็จต่างหาก ไมเคิลแองเจโล สี่สิบหก คุณสามารถเป็นหนึ่งในล้านได้ อย่าให้ความท้อถอยมาทำลายความสำเร็จ เดวิด เบคแฮม สี่สิบเจ็ด คุณไม่มีทางไปถึงยังจุดหมายได้เลย หากคุณเอาแต่หยุดและปาก้อนหินใส่สุนัขทุกตัวที่คอยเห่าคุณ วินสตัน เซอร์ชิล สี่สิบแปด ไม่มีคนไหนเก่งตลอดไป วันนี้คุณอาจจะเก่ง แต่พรุ่งนี้อาจจะมีคนที่เก่งกว่าคุณ จงอย่าภูมิใจว่าตัวเองเก่ง ธนินทร์ เจียรวนนท์ สี่สิบเก้า อย่ารังเกียจความพ่ายแพ้ เพราะมันคือกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ห้าสิบ การประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นไม่ใช่เพราะไม่เคยล้ม แต่เพราะเราสามารถลุกขึ้นได้ในทุกๆครั้งที่ล้ม เนลสัน แมนเดลา และทั้งหมดนี้ก็คือคำพูดที่เราคัดมาเพื่อให้เพื่อนๆได้ฟัง หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสน